มังกี้ไดเรกแบร์วอชอ้าปากค้างสตูดิโอน้ำนมข้าวโพดสติมา
ขอบคุณครับสปอนเซอร์โอ้โหไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีเราวันนี้นะและถ้าใครเนี่ยอยากจะติดต่อสปอนเซอร์ติดต่อมาได้เลยนะฮะที่
ค่ะสปอนเซอร์ จริง
0932429666 นะมาคุยกันลุยได้เลย
ขอขอบคุณมังกี้เดเล็กครับ
ไม้ม็อบมหัศจรรย์ 1,890 บาทนะท่าคุณนี่คือท่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยถูกนะ
ก็มังกี้นี่ไง
เออ
ท่าปั๊มไม้ม็อบ
ไม้ม็อบไม้ม็อบ
พลาสติกแบบเกรด A แบบนี้
ใช่ค่ะ
คุณหาไม่ได้หรอก 1,890 บาทนี่เลยหาได้ที่มังกี้เดเล็ก3 ปีไม่มีพัง
ขอขอบคุณน้ำนมข้าวโพดสติมาค่ะ
เป็นน้ำนมข้าวโพดแท้ 100% นะผมบอกเลยมีแบบหวานน้อยและก็แบบไม่หวาน
ไม่
ไม่หวาน
ก็มี
หวาน
เลย
ไม่มีสารกันเสียแน่นอน
ไม่มีแต่งกลิ่นและเจอสีสังเคราะห์แน่นอน
ถูกต้องเพราะ
เฮ้ยเพรียว
จ้า
ฉะนั้นเนี่ย
100%เลยเหรอ
เพียวครับ
แอดสติมา8ค่ะ
เข้าไปได้เลยจ้า
ขอขอบคุณแบร์วอชครับ
แบวอนนะฮะแอลกอฮอล์ clean 75% สะอาดมั่นใจปลอดภัยทุกวัยเลย food grade ด้วยก็คือเผลอเข้าปากได้
ก็ไม่เป็นไรปลอดภัยแน่
ไม่ผลเลย
แต่ไม่ใช่เป็นทะลึ่งไปกินล่ะ
ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะที่ LINE Official @bearwatch9 ค่ะขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
อยากจะทำโฆษณาของสิน่ค้าของคุณ
ใช ใช่ค่ะ
คุณก็นึกถึงอ้าปากค้างสตูดิโอแล้วกันนะฮะเขาจัดทำให้คุณได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเขียนสคริปต์ไทยทำตัดต่อรวมถึงแบบว่าโอ้ทำเป็นไวรัลคลิปให้คุณก็ยังได้เลยติดต่อมาเลยตัวเองไปยัง
ใช่ แน่นอนเลย ฮัลโหลฮัลโหลไปดิ
ไปเขาบอกว่าน่าจะเป็นวิญญาณ
วิญญาณที่เร่ร่อนแล้วก็มารบกวน
เล่ร่อน มารบกวน
ไม่ใช่
ว่าไง
หนูขออนุญาต
อ๋อ
หนูอะดันอุทิศบุญให้
ครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนเดิม
โอ้
คืออะไรอ่ะ
พี่กลับไปหาเขาได้ไหม
ไป
สุดยอดเลยอะ
ตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังทำคืออะไร
หนูไม่รู้อะ
คุณจะทำอะไร คุณจะทำอะไร
หนูจะสวดมนต์อะ
เพื่อที่อาจจะ ปลดปล่อยเขาแล้วมาคุยกันได้
แม่ ทำพิธีตอนนั้นอะกี่ปีแล้ว20 กว่าปีแล้วใช่ไหม
จำไม่ได้
แล้วหลังจาก20 กว่าปีนั้นก็คือยังดิ่งมาจนไม่ถึงจนถึงตอนนี้ยังไม่หายยังไม่ ดิ่งหมายถึงว่าชีวิตก็แย่ลง
ใช่ค่ะแย่ลง
ยังไม่ได้ขึ้นมาเลยถูกต้องไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ยัง
แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะดันดีใช่ไหม
ก็ช่วงนั้นก็โอ้โห
หนูว่าใช่เลยแหละพี่เจ
เพราะฉะนั้นกลับไปเหตุการณ์วันนั้น ที่บอกว่ามีการมัด อะไรครับ
เขาเรียกว่าสะกดมัด
ดวงวิญญาณ
มีหนังควายตายโหงหมายถึงว่าคำว่าตายโหงเนี่ยคือหนังควายเขาฆ่าแหละ
ฆ่าควาย
หนัง เขาก็มามัดมา สะกด ไว้
สะกดไว้ที่ไหน
ที่ต้นตะโกหน้าบ้าน
ต้นตะโกที่ว่าอะไรนั่นไงคืออะไร
นั่นไง จะพูดแทรกเมื่อกี้นี้แหละ เขาบอกว่ามัดเสร็จปุ๊บแล้วไปฝังใต้ดิน
นี่แหละเขาทำทีนี้
มีฝังด้วยเหรอคุณแอร์เห็นผู้ชายคนนี้ถูกมัดอยู่ไม่ใช่มัดแหละคือไม่สามารถกระดิกตัวได้
เป็นกรงอยู่ในกรง
อยู่ในกรง
ก็เหมือนยืนอยู่ในห้องขัง
อ่ะค่อยๆเข้ามา ค่อยๆตามเข้ามา
เดี๋ยวใครเป็นเจ้าบ้านคะคุณพ่อเนาะคุณพ่อจุดธูปให้หนูด้วยนะคุณพ่อจุดธูปของคุณพ่อด้วย
อ่ะขอทูบหน่อยครับ
ทางทีมงานได้ติดต่อไปหาคุณเป่าเพื่อจะขอความช่วยเหลือในเรื่องบทสวดเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณซึ่งถ้าเรื่องราวที่ได้รับข้อมูลมานี้เป็นจริงวิญญาณเจ้าบ้านเจ้าเรือนดวงนี้เขาได้ถูกกักขังมาเป็นเวลานานเกือบ 20 ปีเลยล่ะครับ
โอเค อ่ะ มาเรื่อง
ครับพี่ได้ยินไหมครับผม
คราวนี้เนี่ยคือสิ่งที่เจอเนี่ย เราเจอดวงวิญญาณขออนุญาตนะครับ บริเวณนี้ และเหมือนถูกกักขังอยู่
ครับพี่
ถูกกักขังอยู่คราวนี้
ครับ
ขอบทสวดหน่อย ขอบทสวดหน่อย
ต้องให้แอร์อธิบาย คือแอร์เห็นน่ะ มีวิญญาณน่ะถูกกักขังตรงนี้ ซึ่งสืบไปสืบมาแล้วอ่ะเขาน่าจะเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนหรือเป็นเจ้าที่เก่า
อือฮึ
แล้วคราวนี้น่าจะมีคนบางคนน่ะไปกักขังเขาไว้
อืม
จนทำให้บ้านเขาอ่ะตกต่ำเรื่อยๆ
เนี่ยแค่นี้อ่ะ
คราวนี้ แอร์ก็เลยแบบอุทิศบุญให้เขา แล้วพออุทิศบุญให้เขาอ่ะเขาก็เลยบอกให้ช่วยเขาหน่อยเลยประมาณเนี้ยแอร์ก็เลยคิดแค่ว่าแบบแค่จุดธูปแล้วก็กะจะกรวดน้ำแต่ว่าการที่จะแบบปลดพันธนาการเขาอ่ะ มันต้องมีบทสวดอะเปล่าแต่แอร์ไม่รู้ว่าบทสวดอะไรถึงจะสามารถปลดปล่อยเขาแล้วก็ทำยังไงถึงจะแบบ ช่วยให้เขาออกมาเป็นเจ้าที่เหมือนเดิมแล้วแบบเพิ่มพลังบุญให้เขาเพราะว่าเขาถูกกักขังน่าจะประมาณ20 กว่าปีอะค่ะ
อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่นะฮะเดี๋ยวพอดีพี่เจเขาไปช่วยเคสที่ โคราชนะครับแล้วก็จะไลฟ์นะให้ผมอาจจะเป็นธรรมะมั้งนะทุกคนเราฟังไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะอาจจะเป็นธรรมะบางอย่างนะที่อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ นาทีนาทีชยชยคโคลโทลนิสัยนิไรสายเสนเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคี
ข้าพเจ้าจะขอตั้งมั่นตั้งใจตั้งใจอยู่ในกุศลคุณงามความดีขอท่านโปรดรับรู้รับทราบร่วมอนุโมทนาขอพันธนาการทั้งหลายนั้นจงมาลายสิ้นไปให้นับแต่บัดนี้ให้มีอิสรภาพนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปกรรมใดที่ข้าพเจ้านั้นเคยกระทำล่วงเกินทั้งทางกายวาจาและใจขอท่านทั้งหลายได้โปรดเมตตางดโทษอโหสิกรรมให้เป็นอิสระต่อกันนับแต่บัดนี้และหากกรรมใดที่ท่านทั้งหลายเคยกระทำแล้วแก่ข้าพเจ้าให้เกิดเป็นความขุ่นมัวในจิตใจแล้วไซบัดนี้เวลานี้ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นให้นับแต่บัดนี้มีแต่แสงสว่างมีแต่อิสระให้นับแต่บัดนี้เจ้าที่เจ้าทางโปรดรับรู้รับทราบร่วมอนุโมทนาสาธุการกับเหล่าข้าพเจ้า
ทั้งหลายในการ
ครั้งนี้ด้วยเถิด
สาธุ ตัดเลยเห็นไหมล่ะ
โคตรบ้าเลย ตัดเองอ่ะ
โอ้เป๊ะมาก นะฮะเป๊ะมากนะฮะแผ่บุญเสร็จปุ๊บดับเลยโทรศัพท์นะฮะ
ก็ไม่น่าเชื่อนะ สิ่งหนึ่งที่เกิดคือพอท่องคำสุดท้ายเนี่ย
สาธุปุ๊บจบตัดเลย
สาธุโพะตัดเลย สิ่งที่เปาท่องเนี่ย
วิดีโอคอล
ตัดหมดเลย เนาะ พ่อเป็นไงขนลุกเหรอ
ขนลุก
อ๋อฮะ
ช่วงกลางๆขนลุกเลย
ช่วงกลางๆขนลุกนะ
ขนลุก
ทัศนการนั้นคือ
อ่าฮะ
ขนาดร้อนนะน่ะร้อนเหงื่อ
บท
อ่า
โซม
อืม
อันนั้นน่ะคือบทสวดฤาษีเท่า
อืม
อ๋อเหรอ
ที่หนูรู้นะใช่แต่ทีนี้คือ
ไม่รู้
อ่า
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เห็นแบบว่า
อ่า
ฤาษีอะแต่เป็นหมวกแบบไม่ใช่หมวกชฎาเนาะชฎาแบบชฎาเหมือนพระภูมิเจ้าที่อะเป็นชฎา
แหลม
ตอนนี้เหรอ
แหลมๆอะ ใช่ตอนที่ปลดล็อกตอนนั้นออกมาเลยคือชัดแบบภาพชัดมาก
อ่า คือสิ่งที่เราล็อกไปเนี่ยสิ่งที่เขาล็อกมาเนี่ยคือเขาล็อกเจ้าที่
ใช
คิดว่าใช่
่
เหรอล็อกเจ้าบ้านเจ้าเรือนเหรอ
ใช่
ใช่คือเขาดูพื้นที่แบบผืนนี้ทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งแผงนะ
ท่านนั้นอ่ะคนทำเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วเนาะเราก็ไม่ไปอะไรเขาละกันสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือ เขาดันขังเจ้าที่นี้ไว้
ใช่เพราะว่าภาพที่เห็นท่าน
เสียใจ
20-30 ปีเลยค่ะ
เนาะ
เสียใจนะเสียใจมากๆเลย
อ๋อ
แต่หนูไม่ได้
อ๋อ
แต่เขาก็บอกนะว่า
อย่าไปปรามาส
มัดผีเล่ร่อนอะไรเนี่ยเขาก็ว่างเขาไปเนาะ
อ่าฮะ
อาจจะเข้าใจผิดมากกว่าค่ะแต่ขอ
อืม
อ่า
ไม่พูดดีกว่าเนาะ
แล้วตอนนี้สิ่งที่เราเห็นตอนนี้เขาหลุดไปแล้วเหรอ
หลุดแล้วค่ะ
นั้นมาตั้งแต่ตอน
อ๋อ
ท่านมี
บวช
สาธุ
สาธุ
มา
ท่านหลุดเลย
สาธุสาธุ
แล้วตอนนี้อยู่ไหนครับ
ก็คุยเลย
อยู่นี่
คุยได้เลยนะ
สว่างมากแล้วก็คือแบบ
คุยได้เลย
ท่านก็บอกว่า ก็มีสองหน้าที่อยู่ใน
อ่า
เขาเรียกภาวะเดียวกันครั้งคราวเดียวกัน
อ่าฮะ
ก็คือท่านทำหน้าที่เป็นเจ้าป่าเจ้าทุ่งเจ้าท่าที่นี่ด้วยหนึ่งที่
อ่าฮะ ครับ
ทำให้เห็นท่านเป็นฤาษี
อืม
สอง ที่เนี่ยมีคนมาปลูกบ้านปลูกเรือนหน้าที่ของท่านก็คือเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนดูแลรักษาบ้านต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็เห็นท่านเป็นแบบนี้
อืม ครับ
พี่เจเข้าใจว่าเปลี่ยนทรงปะ
อ่า
มันแบบ
คือเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
เราแบบ
ชุดมาเลย
โอ้โห
ประกอบเลย
อันนี้เรื่องจริงเพราะตอนแรกเห็นเขาว่าเขาใส่ชุดเหมือนคนสวนสมอใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้วก็เป็นผิวตัวผิวดำๆเนาะเป็นผิวดำๆอันแต่
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วอะ
อ่า
อย่างนี้คือสว่างเลยอ่ะ
คือสว่างผิวกายก็เป็นออร่าแล้วอะ
ถามเขาได้ไหมตอนนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรทำไมถึงถูกจับได้อย่างนั้น
ท่านบอกว่า เสื่อมศรัทธาด้วยหนึ่งเนาะ
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาจับใครเขาบอกว่าเป็นใครเราก็ปล่อยให้จับหมด
ไม่รู้เลย
คือเราตอนนั้นเราก็มีทุกข์เนาะ
คือ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าส่วนมากแล้วเมื่อก่อนเนี่ย ศาสนามันน้อยอะ
อ่า
ศาสนามันน้อยส่วนมากเราจะเชื่อตามที่ว่าเขาพูดว่า
หมอมดหมอผี
พอเขาพูดว่าเสร็จปุ๊บ
อืม
ไขว่าดีไขว่าใช่ก็เอาหมด
ก็เอา
ก็เอาหมด
ไม่มี ไม่มีวิจารณญาณตาม
อ่าฮะ
นั่นละกันค่ะท่านไม่ได้โกรธ
ครับแล้วอาการป่วยของคุณแม่ ท่านน่าจะต้องรู้ตั้งแต่แรกถูกไหมฮะเพราะว่าป่วยก่อนรอบนึงแล้วถึงเรียกมาจับ ถูกไหมฮะ
ใช่
ท่านก็บอกว่ามันเป็นเหตุปัจจัยอยู่แล้ว
เหตุปัจจัยคือเป็นเหตุที่จะต้องเกิด
ว่าเหตุที่จะต้องเกิดอยู่แล้ว
นั่นคือเรื่องของกรรม
ก็ต้องบอกอย่างนั้น
อ๋อ ผม
ถูกไหม
ใช่
ไม่ได้มีการ ผมลองไล่ก่อนนะไม่ได้มีการทำของใส่
ไม่
ไม่
ไม่โอเคไม่ได้มีการโดนผีเล่ร่อนหรือผีที่ถูก อะไรมาแล้วทำให้แม่เป็นแบบนี้
ไม่
ไม่เห็น
ไม่ นั่นคือกรรมของคุณแม่
ใช่
ตอนนี้คุณเห็นคุณแม่เป็นยังไง คุณแม่อยู่ไหนครับ คุณแม่เนี่ยอ่ะคุณเห็นคุณแม่เป็นไงคุณเห็นอะไรอยู่ที่คุณแม่ไหม บางสิ่งบางอย่างเนาะกรรมบางอย่างเราไม่สามารถไปล่วงได้เนาะ
ไม่เห็น
คือต้องบอกว่าคุณแม่เองอ่ะตัวออฟก็ไม่เห็นว่าคุณแม่จะโดนของมาตั้งแต่แรกแล้วนะ
อ่า อ่า คุณแม่เชิญครับคุณแม่
แล้ว
ดูคุณแม่
ไม่มี
ไม่มีอะไร
หนูไม่เห็นน่ะ
ไม่ใช่คุณแม่ก็สว่างมาตั้งแต่ตอนเย็นที่เห็นแล้วก็
ก็ปกติ
อ่าฮะตอนนี้แม่มีอาการเป็นยังไงครับปกติแล้วเนาะ
ปกตินะคะ
ปกติไม่เป็นไร
ดีขึ้นยัง
ก็ไม่เป็นไรไม่ได้โดน
ไม่เป็นไรแล้วนะผมจบเรื่องของอาการป่วยของคุณแม่นะ ผมเคลียร์หนึ่งเรื่องนะคุณแม่ มีโอกาสจะเป็นอีกไหม
อยู่ที่จิต
จิตยังไงครับ
ถ้าจิตเขาขวักไขว่ที่อยากจะ มีอาการเขาก็เป็น
คุณแม่เป็นโรคอะไรครับ
น่าจะเกี่ยวกับประสาทหรือน้ำใต้หูไม่เท่ากัน
น้ำในหูไม่เท่ากัน
ที่เบิ้งทั้งคืนนอนไม่หลับก็มี
ใช่ค่ะ
โอเคคราวนี้อย่างนี้ในเมื่อมี สิ่งนี้อยู่แล้วเขาเรียกอะไรนะ
เจ้าที่
เจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
คุ้มครองแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
คุณแม่สามารถ
ขอได้เลย
ขอได้
ใช่ถ้า
ขอเรื่องอาการป่วย
ขอ ทั้งเรื่องสุขภาพและเรื่องการเงินการงานด้วยให้ดีขึ้น
อ่า ครับประมาณ
หนูขอเพิ่มพี่แอร์อีกนิดนึงนะคะ
ว่า ว่า
เพราะว่าเขาเรียกว่าเหมือน ใช้สายตามอง <laughs> หมายถึงว่าปู่ก็มองมาแล้วก็แบบก็เลยถามว่าทำไมปู่คืออะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าทางเนี้ยมีครูบาอาจารย์อยู่แล้วหมายถึงว่าบ้านเนี้ยแต่ก่อนก็คือแบบ
อืม อืม
ก็เคยแบบ เหมือนเป็นที่หนึ่งที่คอยรักษาคนคอยดูแลความทุกข์สุขทุกข์สุขของคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หมอยาเหรอ
อ่ะประมาณนั้นแล้วก็เหมือนแบบทิ้งไปทิ้งหายไปซะแล้วก็ไปเอาแบบผีเข้ามา
อืม อืม
ไปเอาพระทิ้งเหมือนทิ้งพานครูไปเอาพานผีอะ ประมาณนั้นที่ท่านบอกหนูก็แปลไม่ค่อยรู้เรื่องขอโทษ
โอเค ที่พ่อยักหน้าคืออะไรครับ
คือ ที่ของที่ ตำราใช่ไหม
อืม
ก็ยังเสียดายอยู่นะ
ครับ
เพราะว่าลูกรู้เท่าไม่ถึงการเอาไปใช้ประโยชน์แล้วก็ไปทิ้งก็มี
อย่างอื่น เอาไปใช้ประโยชน์อะไร
หมายถึงว่าเอาไปอ่านแล้วก็
วางลืมไว้ลืมไป
คือก็ทิ้ง
ทิ้ง
เอาไปใช้ประโยชน์
ไม่ได้เห็นค่ากับตำรานั้น
ไม่เห็นค่าเลย
อ่าฮะ
ก็ตำรายาสมัยก่อนของผมโบราณนะ คือก็มีครูด้วยนะ
เขาเรียกว่า อายุรเวทเนาะหมายถึงว่าการรักษาด้วยยาสมุนไพรทางเลือกเนี้ย
ครับ อืม
หรือว่าการท่านวดท่าบิดตัวท่าที่มันเหมือนกายภาพบำบัดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นฤาษีจะเก่งมาก
อืม
อืม
ฤาษีทั้ง108ตนก็จะมี108ท่าที่เป็นท่าฤาษีดัดตน
อ่าฮะ
โอเคนั่นก็
ครับคุณกำลังบอกว่านั่นคือเขาหลงลืม
ใช
สิ่งตรงนี้
ครูบา
่
แต่เขาไม่ได้หลงลืมแต่กลับเป็นสิ่งว่า
อาจารย์เดิม รู้เท่าไม่ถึงการ
ถูกคนอื่นทิ้งโดยไม่เห็นค่า
ใช
ใช่
ไป่คือไม่รู้นั่นแหละอาการป่วยของคุณพ่อไม่ใช่ป่วยสิคุณพ่อไปโดนอะไรมา
คุณพ่อสะพายเป้ฉีดยา
พับสะพายเป้ฉีดยา
แล้วไปสะดุดกิ่งไม้แล้วก็
อ่า
แล้วก็
ล้มตรงนั้นเลย
ล้ม
คุณเห็นอะไรจากพ่อไหมจะได้จบเรื่องของคุณพ่ออีกเรื่องหนึ่ง
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ใช่
จบนะ
ไม่มีของอ่ะ
จบแล้วแต่
ถือว่าจบนะไม่มีของไม่มีอะไร
อันนั้น หนูว่าลมพัดนะตอนนั้นนะที่โดนแล้วพอสมมติพ่อขออโหสิกรรมอ่ะหนูว่ามันก็เลยถอนออกไปแล้ว
อ่า อ่า
จบแล้ว
จบแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ตอนนี้คุณพ่อเคลียร์นะ
เคลียร์
คุณแม่เคลียร์นะ
เคลียร์
คุณแม่ เจ้ากรรมนายเวรยังไงก็ยังอยู่กับเรา สิ่งที่คุณแม่จะทำได้คือสวดและภาวนาให้เขาเรื่อยๆจน่
ใช
ให้เขาอโหสิกรรม
เขาใช้คำว่าอโหสิกรรมให้คุณแม่
ใช่
คุณแม่ถึงจะหลุดพ้นนะอ่ะแต่ตอนนี้เราได้ปลดปล่อยทางนี้แล้วแม่อย่าลืมมาบอกท่านนะ
โชคดีมากเลยนะ
คราวนี้ท่านที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเราควรจะ มี
ท่านมีที่ของท่าน
จบนะท่านมีที่ของท่านนะ ไม่ต้องการอะไรใช่ไหมผมให้คุณลองถามให้ผมหน่อยอะไรว่า
มีต้องการ ท่านบอกว่าตอนแรกอะหนูถามว่าต้องการอะไรท่านบอกว่าให้ใส่บาตรตรงหน้าบ้านแล้วอุทิศบุญให้ท่านน่ะ
ครับ โอเค อุทิศให้ท่านนะนึกถึงท่าน
อุทิศให้ท่านนะทั้งหมด9วันแต่ท่านบอกว่าแต่ถ้าจะให้ดีนะแต่ถ้าอยากจะให้เจริญเรื่อยๆก็ต้องทำทุกวันทำให้มันเป็นกิจวัตรนิสัยไม่ใช่ว่าคิดคิดทำทำหยุดหยุด
ครับ ครับ รู้นะทุกคนทำงาน จะไปใส่บาตรตอนเช้าทุกเช้าบางทีมันก็ยากถ้าแม่ใส่ไม่ได้ มีใครอยู่ไหม พ่ออยู่ไหม
พออยู่
หรือ คนที่อยู่ที่บ้านหลังเนี้ย ทำให้หน่อย แม่ลองคิดนะว่าควรจะทำบุญให้ท่านกี่วัน
ทำ ใช่ กี่วันดี
<laughs> จากการที่
20กว่าวัน
ปกปิด กักขังท่านมา 20 ปี
เออ จะคลาย9วันก็กระไรอยู่เนาะ
นะลองคิดดูเอาละกัน
<laughs> คิดเอาเองละกันอืม
โอเค แต่ไม่ต้องกลัวถ้าพ่อไม่ทำท่านก็ไม่ได้ทำอะไรพ่อ
ใช
เพียง่แต่ว่าชีวิตเราจะ
ก็
ถูกจะไม่มีกำแพงป้องกันเราจะไม่มีอะไรมาป้องกันเราแค่นั้นเอง
ก็ตามเดิม อืม ใช่
คราวนี้ในเรื่องของคุณตา
อืม
ตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าภาพที่คุณแอร์เห็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยคืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปบ้านคุณตากัน บ้านหลังเก่าบ้านที่เกิดเรื่องที่ทำให้คุณตาเนี่ยมีอาการนี้ตั้งแต่แรกถูกไหมครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปบ้านหลังนู้นกันไปครับ